ครับถังสุดท้ายแล้วนะครับ
ต้น ไปแถวซี่ไว้
บนรถนั่นจะเป็นของ ร้านอื่นนะร้านอาหารนะครับไม่ใช่ของเรานะครับ นี่ครับปลาครับไซส์สวยครับโอเคครับ ปล่อยเลยครับ ตัวกำลังอัดสนุกนะฮะตัวไซส์นี้ ปลาเก่าในบ่อเราก็ยังมีเหลืออยู่เหมือนเดิมนะครับปลาไซส์ยักษ์ไซส์ใหญ่เรามาลุ้นกันนะฮะว่าทริปนี้น้าท่านใด จะขุดปลาไซส์ใหญ่หรือจะมีปลากาย ขึ้นเหมือนน้าหนู รอบที่แล้วอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ จัดหนัก จัดเต็มจัดจริงเหมือนเดิมครับ ที่นี่ที่เดียวครับบ่อบ้านสวนตามชูวังพลีครับ
14ครับ
แล้วเราพบกันครับ